โน้ตอุดมคนสนิท ประธานงานแต่งก้อง นักร้องสาวเบล เผยสาเหตุเรียกสามีว่าพ่อ ประธานมาแล้วแต่งได้ หลังก้องห้วยไร่ เผยภาพงานแต่งของตัวเองกับเบลขนิษฐา พร้อมบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ชวนนะครับ ผมกับเบลได้เข้าพิธีแต่งงานกันตามประเพณีอีสาน โดยความยินยอมของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย โดยมีเฮียโน้ตอุดมเป็นประธานงานแต่ง และอยู่กินฉันสามีภรรยาเกือบสองปีแล้วครับ พร้อมจดทะเบียนสมรส ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเอกสาร จะเห็นว่าเบลมีชื่อว่านางขนิษฐายอดจำปา จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขณะที่นักร้องสาวภรรยาก็โพสต์ภาพงานแต่ง โดยมีโน้ตอุดม พร้อมบอกว่าประธานมาแล้วแต่งได้ เฮียได้กล่าวไว้ เบลยังได้เผยสาเหตุเรียกสามีว่าพ่อ ที่เรียกผู้ชายคนนี้ว่าพ่อ เพราะเขาคือคนที่ดูแลอีกครึ่งชีวิตของเรา ต่อจากพ่อแท้ๆของเรา ก่อนหน้านี้สาวเบลก็เพิ่งโพสต์ภาพกับโน้ต พร้อมบอกว่าขอบคุณเฮียมากๆนะคะ ที่รักพี่ก้องและหนู ขอบคุณเฮียที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงใหม่หนู ขอบคุณเฮียที่ทุ่มเททำ เอ็ม วี เพลงคาคอให้หนู ซึ่งจู่ๆสาวหมอลำบ้านหนองใสได้รับโอกาสที่เฮียยื่นให้ได้ยังไง นี่คือจู่ๆตอนนี้ก็คือนั่งงงว่าทำไมเราโชคดีแบบนี้ เรื่องจริงหรอนี่ ถ้าเพลงนี้ไม่ดัง หนูขอเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำที่ออฟฟิศเฮียนะคะ หรือไม่งั้นก็ทำเพลงใหม่อีกก็ได้ค่ะ ปลอไม่พี่อู๋ก็พี่มิ้นต้องแคปไปให้เฮียดูแน่เลย พอเจอหน้าเฮียก็จะบอกว่าเอะอะโพสเอะอะโพสเพื่อเสร็จงานแล้วคิดถึงเฮียได้ แม้เฮียจะตอบกลับมาว่า ส่วนเฮียไม่นะ ก็ตาม หนูกับพี่ก้องรักเฮียนะคะ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทุกๆอย่างนะคะเฮียขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ